มาครับ คันแรกครับ Honda สีแดง
แมสปิด
อ่าแมสปิด เอาเข้าจริงๆก็หนึ่งกลหนึ่งสองแปดสองเชียงใหม่ คันที่สองนะครับ อะไรสักอย่างเนี่ยเขียวๆนะครับ
กูปี้ครับ
สกูปปี้
ฟีโน่คันนี้ฟีโน่ครับ
ลำพูนพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อ่า ตามนี้ครับ
อันนี้มี
คันที่สาม
ไม่มีมีไป
อ่าก็ตามนี้ คันที่สี่ ก็ตามนี้ คันที่ห้าผมไม่อ่านดีกว่า อ่าสีแดงๆคันที่หกดูสภาพยังใหม่อยู่ คันที่เจ็ด
เนี่ยมันติดขนาดเลยป้ายครับอ่ะเปิดเลยครับอ่ะ
อ่า หนึ่งกขอ่าลำพูน คันที่แปดก็ปิด แต่แต่พี่ที่พี่เดี๋ยวใส่ไว้ใส่ไว้ที่เดิมใส่ไว้ที่เดิมคันที่แปดนะอ่าคันที่เก้า ก็ตามนี้ คันที่สิบ อ่า คันที่สิบเอ็ดไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนคันที่สิบสองกลัวรถเป็นหวัด คันที่สิบสามก็กลัวรถเป็นหวัดครับ สีน้ำเงินอ่าคันที่สิบสี่ คันที่สิบห้า และคันที่สิบหกใช้มาร์คสีดำ
มีอีกสองคันอยู่นู่นนะครับมันยังเออไม่ท่านไปไม่ได้มันต้องข้ามไปเนี่ยมันมันรถล็อกคอไว้อยู่ฝั่งนู้นครับ
โอเคโอเคทั้งหมด
มันไปอ่ะ
เอามาละสองการนี่หว่า
ไปไม่ ไหนตรงนั้นน่ะ
อ๋อนับแล้วสรุปว่าสิบหกนะโอเค ครับในขณะนี้นะครับที่กำลังคัดแยกรถและคนอยู่นะครับแล้วก็มีการตรวจ สถานที่เกิดเหตุ ก็พบด้ามเหลืองๆนะครับ
สมุไรนะครับ
น่าจะเป็น
สมุไรครับ
สมุไรราคาถูกครับ ถุงมือนี่ไม่เกี่ยวแต่ว่ามันก็ใช่นั่นแหละครับ
นี่ระเบิดวะ
อ๋อแล้วเราก็เจออะไรดำๆนะครับ หนึ่งลูกนะครับ รายการที่สามก็เป็นอะไรที่ดำๆอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เราพบ เอ่อ มีดพับ หนึ่งอัน นะครับ แล้วก็ เป็นมีดพร้าปลายหัวตัดนะครับ อ่า แล้วก็ ผมไม่ได้นับนะกี่รายการแล้วก็รายการนี้ไม่รู้รายการสุดท้ายไหมเป็นไม้เบสบอลสีดำหนึ่งอัน หมดยังเท่าที่ดูแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ